สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบแปด ธันวาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด วันจันทร์นี้มีมาฝาก สี่ อี พี ครับ เน้นชุดเน้นเดี่ยวเหมือนเดิม โดยที่ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สี่ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สี่ครับ ตัวสุดท้ายในคืนวันจันทร์นี้ สปอร์ติ้งลิสบอนกับปอร์โต้ครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปครับ สปอร์ติ้งลิสบอนกับปอร์โต้ ศึกซุปเปอร์ลีกโปรตุเกสนะครับ แข่งขันกันตอนตีสามสิบห้า เจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนต่อปอปาลบห้า สปอร์ติ้งลิสบอนและปอร์โต้คือสองทีมนำ อันดับหนึ่งอันดับที่สองที่มีคะแนนเท่ากันอยู่ สามสิบเอ็ด คะแนน แยกอันดับด้วยประตูได้เสียเท่านั้นเอง เรียกว่า เป็นงานใหญ่งานยากมาตัดแต้มกันเองอ่ะ เป็นการ เอ่อ สู้กันระหว่างสองทีมที่ลุ้นแชมป์ลีกอ่ะ สปอร์ติ้งลิสบอนผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสาม เสมอหนึ่ง แพ้หนึ่ง กำไรสามเกมขาดทุนสองเกม ส่วนปอร์โต้ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสาม แพ้สอง กำไรสี่เกมขาดทุนหนึ่งเกม ผลงานก็ใกล้เคียง การลงทุนก็ใกล้เคียง แต่การเจอกันในนี้น่าแปลกใจครับ ห้าครั้งหลังสุดที่เกมคู่นี้เจอกัน ซึ่งมันก็น่าจะเป็นบรรยากาศแย่งแชมป์ นู่นนี่นั่นหรือความสูสีสุดๆ แต่ปรากฏว่าตอนจบมักเป็นปอร์โต้ ไม่ได้มักเป็นปอร์โต้ละ ห้าเกมหลังสุดเป็นปอร์โต้หมดเลยอะ ที่เก็บชัยชนะได้ แล้ววันนี้จะยังไงครับ จะเป็นเจ้าบ้านที่ยืนอยู่ในความเป็นเจ้าถิ่นอย่างลิสบอน หรือจะเป็นปอร์โต้ตามสถิติที่ดูดีกว่า น่าสนใจมากครับ นี่คือข้อมูลพื้นฐาน ส่วนสองพูดูแฮนดิแคป เจ้าทั้งห้าราย ไม่เชื่อใจสปอร์ติ้งลิสบอนจะชนะได้ในเกมนี้ครับ ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด ในช่องเจ้าบ้าน และปรับราคาลดลงทั้งหมดในช่องปอร์โต้ทีมเยือน กลับมามั่นใจทีมเยือนปอร์โต้ ช้อยเสมอขึ้นสามลงสอง ตัวแฮนดิแคปในราคาปอปาของสปอร์ติ้งลิสบอน เจ้าทั้งห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเจ้าบ้าน และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นด้วยพูลด้วยแฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับ ปอร์โต้บอลรองครับ บวกกับข้อมูลพื้นฐาน ที่ปอร์โต้ดูแล้วไม่เป็นรองแถมสถิติข่มด้วยซ้ำ สวนรองปอร์โต้ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สี่ ใน อี พี สี่ ประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้ครับ นี่คือขุนพลตัวที่สี่ครับ สวนรองปอร์โต้ ท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ